สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นสูตรปักหลักสิบล่างสถิติเจ็ดงวดค่ะ สูตรการคำนวณค่ะ ใช้หลักหน่วยบวกร้อยหน้าครั้งที่สองนำมาบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่นะคะ สถิติสูตรนี้เริ่ม ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง ตัวล่างออกห้าเจ็ดนะคะ เป็นสูตรการคำนวณง่ายๆนะคะ ช่องนี้ไม่ซับซ้อนค่ะ ใช้เลขหนึ่งบวกสี่ง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านำห้ามาบวกเลขคงที่สอง หนึ่ง สี่ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สองนะคะ เจ็ด แปด สอง ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปด สอง สิบล่างเข้าเลขแปดค่ะงวดนี้ ต่อไปใช้แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านำห้ามาบวกห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สองค่ะ เจ็ด แปด สอง ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปด สาม งวดนี้สิบล่างเข้าเลขแปด ต่อไปนะคะใช้ห้าบวกหกค่ะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนำหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด สาม สี่ แปดนะคะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสาม หก สิบล่างเข้าเลขสามค่ะ ต่อไปใช้แปดบวกเก้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดนำเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ค่ะเก้าศูนย์สี่นะคะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเก้าสอง สิบล่างเข้าเลขเก้าค่ะ ต่อไปใช้เก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกค่ะ นำหกมาบวกหกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม แปดเก้าสามนะคะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสามศูนย์ค่ะ สิบล่างเข้าเลขสาม ต่อไปใช้แปดบวกศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปดนำแปดมาบวกแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ศูนย์หนึ่งห้าค่ะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกห้าเจ็ด สิบล่างเข้าเลขห้า ต่อไปนะคะใช้เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดค่ะนำเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เก้าศูนย์สี่ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ด สิบล่างเข้าเลขศูนย์ค่ะ นี่นะคะสถิติทั้งหมดเจ็ดงวดของสูตรนี้ค่ะเป็นสูตรที่คำนวณลงให้ใหม่นะ ทีนี้มาดูในงวดวันที่สิบหกมีนานะคะสูตรไม่ยากนะคะหลักหน่วยบวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือห้าบวกแปด ห้าบวกแปดได้สิบสามค่ะนำเลขสามมาบวกเลขคงที่สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ค่ะ หลักสิบล่างนะคะเลขห้าเลขหกเลขศูนย์ หนึ่งในสามตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นหรือไม่รอรุ้นค่ะสิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะสูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ